กูขอไปแล้วบนเนี้ยเขาตามมึงไปกูบอกให้
ตามไปแน่
ขอให้เจอ
เขาให้เจอ
ขอให้เจอมีการ
นะครับถ้าเจอ
ขอไว้แล้ว
กูทำบุญให้เขาแน่100%
กูเจออะไร
ไป
ตอนแรก
ก็เดี๋ยว
เพราะว่าในไลฟ์สดอ่ะที่ผมเปิดอ่ะผมอยู่ตรงเนี้ยสัญญาณผมไม่มีเลย มันจะ
อับสัญญาณ
แหลกๆใช่ใช่น่าจะเป็นที่มือถือกูกากเลย
อืม
นะครับ
มึงกากด้วย
กากด้วยกากด้วย
ก็บอกให้ซื้อโทรศัพท์ใหม่
ฮะ
ให้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้แล้ว
ก็วอนสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับถ้าเผื่อคิดจะสนับสนุนในการถ่ายทำตอนนี้เรายังใช้
อ่ะฮะ
ฮีโร่ถ่ายกันอยู่นะครับผมนะฮะก็ช่วยสนับสนุนด้วยใช้ฮีโร่ด้วยครับผม
ฮีโร่ถ่ายด้วยครับผม ครับผม
จะซื้อเครื่องใหม่ก็ไม่ได้นะรอเปียร์แชร์อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอไฟฉายหน่อย
เขาใช้
ครับ
คือ
เดี๋ยวเอางี้
ผมจะเล่าให้ฟังคือผมไปหลังเนี้ยถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัว
แบบไหนแบบ
น่ากลัวแบบว่าเขาจะแยกเลยว่าห้องผู้ชายหรือห้องผู้หญิงห้องอะไรคือเราขึ้นไปเนี่ยเรารู้เลยว่าห้องผู้ชายห้องผู้หญิง แล้วห้องเนี่ยน่ากลัวมาก
เชื่อไหมว่ากูอยู่ข้างล่างเนี่ยเสียงไอ้จอยเจียวจ้าวสุดเลย
บ้าไม่เจียวได้ไงอะแบบมันวังเวงอะเหมือนเราขึ้นแบบว่า มันพูดไม่ถูกว่ะ คือเราขึ้นไปแม่งแบบ
มีเสียง
มีเสียง
มีเสียงกระทืบด้วย
คือ ก็กูท้าไปไง
กระทืบกระทืบแบบกึกอย่างเงี้ย ไปลองดูดิ ไปเดี๋ยวป่ะ
ไม่ดีกว่าในเมื่อพวกคุณก็สัมผัสกันมาแล้วนะครับ
อ่ะไอ้บ้า
ผมก็จะไม่ไปซ้ำรอยตรงนั้นนะครับใน
นะครับ
นั่นไง
เดี๋ยวผมกะที่เดี๋ยวผม
ไปห้องเด็กนะห้องเด็กสีฟ้าแนะนำตรงนั้นมีแน่นอน
ไม่ไปบ้านใหม่เหรอ
มาให้ไปบ้านใหม่
อ่ะถ้าไปบ้านใหม่ก็ได้แต่ถ้าอยากไปเจอในห้องเด็กสีฟ้า มี
ได้เลย
ได้เลย
แน่
เพราะกู ว่าใช่
ๆโดนหมดคิงก็โดนนี่ก็โดนเสียงกระทืบเท้าจะๆเลย
ปึ๊กเลยอ่ะ
ดังปึก
มันเหมือนห้องน้องสาวเขาอะ
ใช่
โอเคงั้น ไปหลังใหม่กันนะครับผม
แล้ว
เขาไม่ไปหลังเก่าพี่
โอ้ลง
ไม่ก็ไปโดนมาแล้วไงก็ไปกันมาแล้วไปกันมาแล้ว
แค่อยากให้รู้ ว่ามันเป็นยังไง
ลูกเพจรู้แล้วนะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุณจอยไปกับผม
อ่ะ
เอาเหรอกูด้วยเหรอ
เผื่อลูกคุณจอยไปกับผมแล้วเดี๋ยวคุณ200 จะเป็นคนรับสัมผัสจาก
อ่ะ เหมือนเดิม
ผมเองถ้าผมสัมผัสตรงไหนได้คุณ200จะไปประจำจุดตรงนั้นแล้วตั้งกล้องเลย
โอเค โอเค
อ่า
นะ 200ว่าไงลูก บ๊ายบายหน่อย
อ่ะอยู่ไหนอะมองไม่เห็นว่ะ
โอ้คือเข้ามาสิเข้ามานี่
ไหน
มา
บ๊ายบายหน่อย
สิคะ
นี่สิ